ขายบ้านพักอาศัยแล้วก็พร้อมกิจการรีสอร์ทและร้านอาหารนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินพาคุณผู้ชมมาดูกิจการรีสอร์ทสวยๆนะครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับคุณผู้ชม ที่แปลงนี้นะฮะมีพื้นที่2ไร่ 9.9 ตารางวานะครับในพื้นที่มีทั้งร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็อาคารห้องพักนะครับลักษณะของตัวพื้นที่นั้นอยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยเอกสารสิทธิ์นะฮะเป็นโฉนดโอนได้นะครับเนื้อที่2ไร่กว่าโฉนดเต็มเลยนะคุณผู้ชมและในพื้นที่นะครับนอกเหนือจากตัวบ้านพักอาศัยแล้ว เจ้าของได้ก่อสร้างท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับโดยอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่กับตัวพื้นที่มาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ใกล้ชิดธรรมชาติอย่างยิ่งเลยนะครับคุณผู้ชม ครับเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับโดยคุณผู้ชมเดินทางมาจากตัวเชียงใหม่นะฮะขึ้นมาประมาณ40นาทีนะครับตัวของพื้นที่นั้นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ในโซนของห้องพักนะครับเขาจะจัดเรียงไว้เป็นแยกเป็นหลังๆไว้นะครับก็จะสร้างตามกายภาพของสภาพพื้นที่นะครับ ลักษณะของตัวพื้นที่นั้นจะเป็นที่เนินนะครับเขาจะทำเป็นบันไดทางขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัวบ้านต่างๆนั้นมีหลายหลังเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นบ้านพักแบบบ้านพักชั้นเดียวนะฮะ คุณผู้ชมสามารถซื้อแล้วก็อยู่อาศัยนะครับหรือดำเนินกิจการต่อได้นะครับถือว่าโซนนี้ยังเป็นโซน แหล่งท่องเที่ยวอยู่นะครับณตรงนี้ยังอยู่ในเขตของ อำเภอหางดงนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากในเมืองก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณช่วงกลางทางนะครับ ที่ชอบสำหรับพื้นที่แปลงนี้นะคุณผู้ชม ด้วยความที่เป็นต้นไม้ใหญ่นะฮะแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ นะรูปร่างที่ดินก็สวยนะคุณผู้ชมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับโฉนดเต็มนะฮะด้านหน้าก็ติดถนนใหญ่ เมื่อมีนักท่องเที่ยวมานะครับก็ยังสามารถจอดรถตรงบริเวณด้านหน้าได้นะครับฉะนั้นก็รองรับรถได้หลายสิบคันเลย เมื่อเรามองจากมุมสูงนะครับคุณผู้ชม จะเห็นเป็น ป่าไม้เลยนะครับคุณผู้ชมเส้นนี้นะฮะเป็นถนน ลาดยางนะครับถนนกว้างขวางรถสวนกันได้สบายๆนะครับ จากในตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะวิ่งเข้ามาทางเส้นหนองควายเนี่ยถนนเส้นนี้จะเป็นแบบนี้ตลอดทางเลยนะครับตัวของร้านอาหารนะฮะจะตั้งตระหง่านอยู่ ด้านข้างถนนเลยนะครับตรงนี้ณปัจจุบันนี้เขาเช่าอยู่นะฮะ ก็ เช่าดำเนินการได้นะครับหรือถ้าตัวคุณผู้ชมเองนะฮะจะเปิดดำเนินกิจการ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนห้องพักต่างๆนะครับนอกเหนือจากมีห้องพักชั้นเดียวนะฮะแล้วก็ยังมีห้องพักแบบยกสูงเป็นอาคารไม้นะฮะเวลามีนักท่องเที่ยวมาพัก เมื่ออยู่ในห้องพักนะครับก็จะเห็นวิวภูเขานะฮะวิวธรรมชาติได้เลยนะครับตรงนี้ แต่ละหลังเขาไม่ได้ปลูกชิดกันนะครับคุณผู้ชมจะปลูกห่างๆกันหน่อยนะฮะ ลักษณะของตัวพื้นที่นะฮะคุณผู้ชมถ้าจะหาพื้นที่แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดนั้นหายากแล้วนะครับที่นี่เขาดำเนินกิจการมา ร่วม 20-30 ปีแล้วนะครับตัวเจ้าของเดิมนั้นจะอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะครับจวบจนปัจจุบัน นะฮะ สาเหตุที่ขายนะครับเนื่องจากอายุเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็มีความจำเป็นต้องขายนะครับแต่จริงๆแล้วทางเจ้าของเขารักพื้นที่ดีมากนะครับเพราะว่า อยู่กันมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็ดูแลกันมาตลอดนะฮะ คุณผู้ชมสังเกตดูตัว สภาพพื้นที่นะครับตรงนี้ก็ เรียกได้ว่าเราเดินออกมาก็ อยู่กลางป่าไม้แล้วนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นอาคารปูนนะครับ ที่นี่มีราวๆประมาณ 7-8 หลังนะครับ อันนี้ยังไม่รวมหลังด้านหน้านะ สภาพโดยรอบนะครับก็จะเป็นเขตชุมชนนะครับ ที่นี่ก็จะมีพวกโรงแรมพวกรีสอร์ทต่างๆนะฮะเรียงรายตามตลอดแนว นะฮะ อันนี้ให้เห็นวิวกันชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชม จริงๆแล้วถ้าหากคุณผู้ชมจะสร้างบ้านเพิ่มนะสามารถทำบ้านพักหลังใหญ่ ข้างบนได้อีกนะครับ หรือถ้าจะซื้อแปลงข้างๆของเจ้าของก็มี นะก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ อุณหภูมิของแถวนี้นะครับจะเย็นกว่าในเมืองราวๆประมาณ 2-3 องศานะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะครับคุณผู้ชม รถก็สามารถจอดแถวๆนี้ได้ หลายคันเลยนะฮะ เมื่อขึ้นมานี้เขาจะมีเป็นร้านอาหารนะครับ ตัวอาคารหลังนี้เนี่ยเจ้าของเขาสร้างมาตั้งแต่ ดั้งเดิมเลยนะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะฮะด้วยความที่เป็นอาคารไม้นะครับ ในโซนของตัวด้านหน้าก็จะเป็นระเบียง นะไว้ ให้นักท่องเที่ยวนะฮะหรือลูกค้ามาทานอาหาร อันนี้ลูกค้าเพิ่งเดินออกไปนะครับก็เลย มีโต๊ะที่ยังไม่ได้เก็บนะคุณผู้ชม บรรยากาศโดยรอบเมื่อเราอยู่บนระเบียง นะก็จะได้เห็นวิวภูเขาชัดเจนเลย อันนี้ด้านในนะครับ ถ้าจัดเป็นแบบร้านแบบวินเทจนะคุณผู้ชม เหมาะเหมือนกันนะฮะก็ให้นักท่องเที่ยว แวะมาเที่ยวได้นะครับ เราจะไม่ได้พาคุณผู้ชมดูทั้งหมดนะฮะ ก็จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ โดยประมาณแล้วก็จะมีตัวอย่างห้องพักนะครับ ประมาณสัก 2-3 ห้อง นะฮะ ก็จะมีห้องพักแบบห้องพักเดี่ยว ห้องพักห้องคู่นะฮะ มีครบหมดเลย ตัวอาคารบ้านพักจะเลยจากตัวร้านอาหารขึ้นไป นะครับ ฝั่งนี้นะครับที่เป็น ทางขึ้นของตัวห้องพัก ตัวอย่างห้องพักด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวห้องพักปูนนะครับ ข้างในก็จะมีห้องนอน มีห้องน้ำนะฮะ มีไว้ให้ครบ ปัจจุบันนี้ยังเปิดบริการอยู่นะฮะ ตัวผนังก็ทำเป็นสไตล์ loft สไตล์ loft นี่ดีอย่างนะคุณผู้ชมเวลาบำรุงรักษาเนี่ยเรา ไม่ต้องทาสีนะครับ ก็จะเก็บงานสีแค่เฉพาะในโซนของข้างนอกนะ นี่มีห้องน้ำในตัว สภาพพื้นที่เขาสวย นะครับ ยามเช้าก็จะมีไอหมอกนะครับ แถวนี้ อยู่พื้นที่สูงนะ เวลาฤดูหนาวเนี่ยเมฆจะลงต่ำ นะครับ ก็จะทำให้มีบางมุมนั้นเห็นทะเลหมอกด้วยนะฮะ สำหรับอาคารหลังนี้นะครับ เป็นห้องพักที่อยู่ชั้นบนสุด นะครับ อาจจะต้องเดินขึ้นมาหน่อยนะ เดินจากข้างล่างขึ้นมาถึงข้างบนก็หอบเหมือนกันนะฮะ นี่ข้างบนนี่วิวสวยเลยคุณผู้ชม มองเห็นเขา จุดนี้คือจุดที่อยู่สูงสุดแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายยังมีพื้นที่เหลือ คุณผู้ชมสามารถสร้างบ้านที่เป็นบ้านสไตล์ป่าๆได้นะฮะ ประมาณนี้คุณผู้ชม ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ มีน้ำมีไฟทุกอย่างครบนะครับ เข้าอยู่ได้เลยนะมุมนี้เนี่ยสร้างบ้านเพิ่มได้นะครับ จะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้สบายเลย นะหรืออาจจะเป็นลานกลางเต็นท์ก็ได้นะครับรองรับนักท่องเที่ยวที่แบบ ชอบกางเต็นท์นะ อีกห้องก็หน้าตาเหมือนกัน นะครับตัวอาคารหลัก สภาพดีนะฮะแต่ว่าจะมีในส่วนของระเบียง นะครับที่เขาใช้เป็นวัสดุไม้เนาะเวลาโดนแดดโดนฝนก็จะมีผุบ้างนะครับก็ซ่อมกันไป ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะสนใจนัดชมได้ทุกๆวันนะครับไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ